นี้ไม่เหมาะกับคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี มีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ควรใช้จักรยานในการรับชม น้องครับ ถ้าเกิดว่าน้องเข้ามานั่งในรายการนี้โดยที่สมัครใจ หรือไม่สมัครใจก็ตามน้องมันรู้นะ
ครับ
น้องจะโดนบูลลี่เสียสุขภาพจิตวันหน้าของน้องนี่ไม่ปลอดภัยเพราะพี่เห็นมาแล้ว น้องโดนแน่
ครับครับ
การที่น้องใส่แว่นใส่หมวกนี้ น้องติดน้องโดน
ครับครับ
น้องรับได้ใช่ไหมกับส่วนนี้
ครับ ได้ครับ
น้องมีอะไรอยากจะด่าพี่กลับไหมครับน้อง
ไม่มีครับ
เฮียคนนี้ด่าไม่ลงเลยสัตว์เนี่ย คือไม่มีอะไรด้วย
ครับ
รู้จักอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อเนยไหม
รู้จักครับทำไมครับ
เฮ้ยจริงนะหลวงพ่อเนยชวนชิมอ่ะ รู้สึกตอนนั้นมีผู้หญิงอ่ะเดินอยู่ในตอกมืด
ครับ
เดียวโดนผู้ชายจับข่มขืนทีนี้เศร้าใจเลยไปบวชให้วัดทีนี้เจอหลวงพ่อเนย แล้วนี้พอตกกลางคืนนอนอยู่ในวัดเจอคนมาข่มขืนอีกทีนี้
ๆตามเมจิกมาเนี่ยหลวงพ่อเนย
อ่า
หลวงพ่อเนยให้ปากกาเมจิกมาเลยว่าใครที่ข่มขืนนะให้กางไปเลยที่หน้าผากมันถ้าเกิดว่ามันทำทีนี้ให้กางมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่หัวมัน
ครับครับ
ตกพอตกกลางคืนมาพี่ก็โดนร้องไห้ไปกันตาขีดไปปุ๊บคนละขีดคนละขีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
รับได้โหนักขีดได้ด้วยตื่นเช้ามาลงจากติดเดินลงไปฟ้องหลวงพ่อเนยหันซ้ายไปพระทั้งวัดโอ้โหมีรอยขีดอยู่บนหัว ตามโอ้โหเศร้าอกเศร้าใจเดินผ่านหลวงพ่อเนยหลวงพ่อเนย
อ๋อ
รู้จัก
แม่มาครับหลวงอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อเนย
รู้จักครับ
แล้วมึงยังจะห้อยอีกเหรอมึงรู้จักขนาดนี้นะ ไม่ทราบว่าน้องเกิดที่ไหน
เกิดที่สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์
ครับครับ
สุราษฎร์อยู่ตรงไหนของไทย
ภาคใต้ครับข้างล่าง
ปั ตตานี
ข้าง
คนใต้
ใต้ครับใต้
คนใต้นี่คนบ้านเดียวกันน่ะหลงบ้าก็ไม่บอกปีบ้าก็บรีไปใต้เดียวโอ้โหเป็นประจำนี่แกงส้มนี่ ไอ้เหี้ยแม่งเสียเส้นแล้ว หนุ่มเมากินแกงส้มบ่อยเปล่า
ไวมากเลย
พูดตายได้ไง
กินได้
เฮ้ยแหล่งใต้เก่งเดียว โอ้โห ฝังไม่เกิดที่ใต้เลยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดบางคนสิงคโปร์แต่แม่พามาเกิดแถวยะลาแล้วบางก็ขึ้นมาแถวอยุธยามาเรียน
ตอนเชียงใหม่
อ่า
เพราะว่าชีวิตบางมายาวแต่บางมาสัมภาษณ์แล้วนะแต่บางไม่อยากเล่าเรื่องตัวเองนะตอนที่บางขับรถสิบล้อรู้สึกตอนนั้นไม่ได้แปลว่าเขาสุพรรณบางไปกู้โลกมาสองครั้งกู้ไม่ผ่านเลยเพราะบาง
เออ ครับครับครับอุ้ย
น้องรู้ไหมว่าน้องอยู่ในจุดที่รายการบางเอาแมวมาสัมภาษณ์แล้ว
อุ้ย
แล้วคือบางมีไมค์ตัวเนี้ย คือบางพัฒนาขึ้นมา
อืม
แล้วก็ บางอยากจะฝากไว้นะ
ครับ
ไปโปรโมทให้ด้วยแล้วเนี่ยถ้าออกตกเบอร์1อบต พูดพร้อมบางหน่อยโปรโมทยกมือขึ้นมาเบอร์1อบต
เบอร์หนึ่งเอามาตอน
นี่
นี่
เด็กมาอยู่แม่
หวยกูต้องมาทำอะไรเนี่ย